เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มพูดกันน่ะ ผมอยากให้มาสรุปเหตุการณ์ให้เพื่อนฟังก่อนนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเผื่อใครที่ไม่ได้ติดตามนะฮะส่วนใครที่ติดตามมาแล้วก็ ก็รู้แล้วก็เฉยๆก็รู้อีกเป็นไรอะ อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปเหตุการณ์ครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับเรื่องแรกก็คือมันเป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนอเมริกาใต้ก็จะเป็นทางบราซิลกับอาร์เจนตินาบราซิลเนี่ยก็เปิดบ้านนะครับก็เป็นที่สนามมาคาราน่าที่ประเทศบราซิลนั่นแหละแล้วก็เป็นทางอาร์เจนตินาที่เป็นฝ่ายชนะแบบฉิวเฉียดศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับจากลูกโหม่งของนิโคลัส ออตาเมนดี้สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนเกมย้ำว่าก่อนเกมนะก่อนที่จะเตะนะฮะมีเหตุการณ์แฟนบอลปะทะกันทำให้มีตำรวจเนี่ยเข้ามาระงับเหตุนะครับโดยที่ตำรวจนั้นได้เลือกการโจมตีใส่แฟนบอลฝั่งอาร์เจนตินาทำให้นักเตะอาร์เจนเนี่ยไม่พอใจครับแล้วก็ได้วิ่งเข้าไปห้ามไปปรามแบบเหล่าแฟนบอลนู่นนี่นี่นั่นนะครับแล้วก็ Lionel Messi เนี่ยได้ตัดสินใจว่าจะพานักเตะอาร์เจนตินาทุกคนเนี่ยกลับเข้าห้องแต่งตัวเพื่อรอให้สถานการณ์มันคลี่คลายครับต่อไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในเกมก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นักเตะอาร์เจนตินากลับเข้ามานะครับได้มีนักเตะสองคนกำลังพูดคุยกันนั่นก็คือเดปอลกับโรดริโก้และเมสซี่เห็นเหมือนว่ามันอาจจะมีปากเสียงกันนะครับเหมือนเมสซี่ก็เลยวิ่งเข้าไปห้ามแต่ทางโรดริโก้นะครับได้พูดสวนกลับมาใส่ทางเมสซี่ว่าพวกแกมันขี้ขลาดเนื่องจากว่าเกมเนี่ยมันล่าช้าเพราะนักเตะอาร์เจนเนี่ยเข้าไปในห้องแต่งตัวกันใช่ไหมครับประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะอ่าโรดริโก้ก็เลยประมาณแบบว่าเอ้ยทำไมไม่เล่นเลยวะมึงจะรออะไรวะแม่งป๊อตปะเนี่ยอะไรประมาณนั้นนะครับเมสซี่ก็เลยพูดสวนกับโรดริโก้ว่าพวกกูเนี่ยนะขี้ขลาดพวกกูแชมป์โลกจะพูดอะไรก็ลองอ่าระวังปากหน่อยไอ้น้องประมาณนี้นะครับแล้วเมสซี่ก็พยายามจะเดินหนีไปแต่โรดริโก้ก็ไม่ยอมนะครับก็เหมือนจะเอาให้ได้อะคือคือเก่งอ่ะ คนเก่งอ่ะอยากอยากปะทะอะไรเงี้ยนะครับก็เหมือนจะงัดกันนะครับด้วยศักดิ์ศรีเมสซี่ก็อ่ะเดินแยกออกมาแล้วก็เดอปอก็คอยเข้าไปสุดท้ายก็แยกกันนะครับก็เริ่มเตะนะครับแล้วในระหว่างเกมเนี่ยมีการเล่นที่เข้าบอลกันแบบถึงเนื้อถึงตัวโดยครึ่งแรกเนี่ยนักเตะบราซิลได้ใบเหลืองไปทั้งหมดสามคนนะครับไล่กันตั้งแต่นาทีที่ห้ากาเบรียลเชซุสนาทีที่สิบสี่ลาฟินยานาทีที่สามสิบสามเนี่ยก็เป็นคาร์ลอสอากูโตนะครับจนมาครึ่งหลังเนี่ยก็มีใบแดงเพิ่มอีกหนึ่งใบในนาทีที่แปดสิบเอ็ดนะครับโดยโจลิงตันนักเตะของทางนิวคาสเซิลนั่นแหละที่ได้ไปนะครับเอ่อแล้วก็ประตูชัยเนี่ยมาจากทางโอตามันดี้อย่างที่ผมได้พูดไว้นะครับรวมทั้งเกมเนี่ยมีการทำฟาวล์เกิดขึ้นทั้งหมดสี่สิบสองครั้งครับทางฝั่งบราซิลเนี่ยทำฟาวล์ไปทั้งหมดยี่สิบหกครั้งได้ใบเหลืองมาสามใบกับแดงหนึ่งเนาะส่วนทางอาร์เจนตินาเนี่ยทำฟาวล์ไปทั้งหมดสิบหกครั้งครับไม่มีใบเหลืองและใบแดงนะในระหว่างเกมครึ่งแรกเนี่ยเมสซี่มีอาการบาดเจ็บนะฮะแบบว่า ต้องออกไปนอกสนามถึงสองครั้งนะครับไปปฐมพยาบาลนอกสนามถึงสองครั้งเลยนะก็ถือว่าเมสซี่โดนเข้าแรงพอสมควรนะครับอ่ะในเมื่อเราสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดไปแล้วเนี่ยทีนี้เรามาพูดเอาเอานี้แบบผมจะมาพูดในสิ่งที่ผมคิดและความเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะมันอาจจะไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ครอคอไว้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นภาพว่าอ่ามันมีเหตุการณ์ทะเลาะกันของเหล่าบรรดาแฟนบอลอะไรแบบนี้นะนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับอย่างในรูปเนี่ยเห็นป่ะว่าแฟนบอลอาร์เจนติน่าเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะเข้าปะทะแล้วนะครับพยายามที่จะเดินถอยห่างออกไปแล้วแต่ตำรวจก็ยังไม่หยุดนะครับคือเนื่องด้วยสนามฟุตบอลเนี่ยไอมาคาราน่าเนี่ยไม่ได้มีการแบ่งโซนนะครับทำให้นักเตะไม่ใช่ทำให้แฟนบอลของทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนหรือบราซิลเนี่ยนั่งรวมๆกันปกติเนี่ยถ้าเป็นโซนอเมริกาใต้ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เลยนะเขาจะมีการแบ่งโซนกันเลยว่าอ่ะอันเนี้ยสำหรับแฟนบอลฝั่งอาร์เจนนะอันเนี้ยแฟนบอลฝั่งบราซิลนั่งตรงนี้นะแยกกันบางที่มีตาข่าย นะครับแต่ด้วยกฎของฟีฟ่ากับคอมเมโบอ่ะครับก็คืออ่าสมาพันธ์ฟุตบอลอเมริกาใต้เนี่ยเขาได้ทำการตกลงไว้ว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องมานั่งแบ่งแยกกันแล้วเราก็นั่งรวมกันไปเลยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตามความเป็นจริงอ่ะไอ้ที่มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่แฟนบอลมันจะมีปากเสียงกันมีคนเล่าว่าจุดเริ่มต้นของการปะทะกันมันมาจากการที่แฟนบอลอาร์เจนตินาเนี่ยไปเหมือนตะโกนโวยวายนะครับตะโกนโวยวายในขณะที่ทีมชาติบราซิลกำลังร้องเพลงชาตินะครับก็เลยมีปากเสียงกันนู่นนี่นั่นอันนี้คือสิ่งที่เขาเล่ากันมาซึ่งไม่รู้เป็นความจริงหรือเปล่าแต่ก็จะมีภาพเหมือนกันภาพเหมือนกันที่ แฟนบอลบราซิลนะครับ พยายามจะเอาแบนเนอร์เพื่อนๆนึกภาพแบนเนอร์ออกไหมที่มันจะเป็นป้ายครับเป็นป้ายแบบไวนิลอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะเดินเดินไปทั้งที่ตรงนั้นอ่ะเป็นกลุ่มของแฟนบอลอาร์เจนตินาเป็นแบนเนอร์ประมาณแบบกูมาเชียร์บราซิลนะนู่นนี่นั่นนะครับก็คือเอาง่ายๆคนอื่นจะมองยังไงไม่รู้แต่สำหรับผมอ่ะผมคิดว่าหนึ่งที่นั่นอ่ะบราซิลเป็นเจ้าถิ่นถ้าอาร์เจนตินามีพฤติกรรมแบบนั้นผมเข้าใจนะแฟนบอลอาร์เจนตินาก็ไม่ได้ทำถูกต้องเลยแม้แต่นิดเดียวแต่เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราไม่รู้หรอกครับว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น เราไม่รู้ เท่าที่เรารู้ก็คือนั่นแหละก็คือเขากำลังร้องเพลงชาติแล้วแฟนบอลอาร์เจนก็มีการตะโกนโวยวายแล้วก็มีการปะทะคารมแล้วก็ทะเลาะกันต่อไปประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ผมอยากพูดการเข้ามาห้ามของตำรวจเนี่ยสำหรับผมอะผมมองว่าไม่ดีเลยอะนะครับชัดเจนเลยว่าตำรวจบราซิลนะครับย้ำว่าเป็นตำรวจบราซิลนะมุ่งเพื่อมาโจมตีแฟนบอลอาร์เจนตินาอย่างเดียวถึงขนาดที่ว่าแฟนบอลบราซิลเนี่ยผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นสตาฟก็ได้นะแย่งไม้กระบองจากตำรวจอะแย่งออกไปจากมืออะแล้วก็ไปฟาดฟาดแฟนบอลน่ะตามคลิปครับทุกคนลองดูคลิปเดี๋ยวมันจะมีจังหวะวนลูปมาคือแย่งไปฟาดแต่ตำรวจไม่ทำอะไรนิ่งเฉยเว้ยอันนี้คือกูงงแล้วก็ไอเหตุการณ์ที่โดนกระทำเนี่ยก็มีแต่แฟนบอลอาร์เจนตินาเท่านั้นนะครับย้ำว่า ตำรวจตีเฉพาะแฟนบอลอาร์เจนตินาเท่านั้น อันนี้คือสิ่งที่ผมสงสัยเว้ย เข้าใจว่าตำรวจต้องเลือกที่จะใช้ความรุนแรงเพื่อแยกแยะ แต่มึงตีเฉพาะนักแฟนบอลอาร์เจนตินาแล้วคนที่มึงตีไปมีผู้หญิงอยู่ตรงนั้นด้วย แล้วแต่ละคนที่ตำรวจตีเขาห้ามเขาบอกเขาพอแล้วเขาไม่เอาแล้วเขาหัวแตกเขานู่นนี่นั่นแล้วเขาหยุดแล้วเขาไม่ได้วิ่งเข้ามาใส่ไอ้คนที่มันอ่ะมันอาจจะมีนะที่แบบเขาบอกว่ามีแฟนบอลอาร์เจนตินาบางคนเนี่ยโยนเก้าอี้ใส่ทำไมมึงไม่ไปตีคนนั้นน่ะมึงมาตีคนที่เขาไม่เกี่ยวทำไมมึงตีคนที่เขาไม่สู้ทำไมอันนี้คือสิ่งที่ผมไม่พอใจที่ตำรวจบราซิลทำและย้ำนะครับว่านี่คือตำรวจบราซิลกูเข้าใจว่ามึงอาจจะต้องปกป้องคนบราซิลอะแต่มันก็ไม่ใช่เปล่าวะเดี๋ยวเรื่องนี้ตอนนี้ฟีฟ่ากำลังสอบสวนอยู่ว่าเหตุการณ์มาอะไรยังไงก็มีภาพตามคลิปนู่นนี่นั่นนั่นแหละนะครับถ้าใครดูคลิปอยู่ก็จะเห็นว่าแฟนบอลอาร์เจนตินาแต่ละคนน่ะคือเขาแบบไม่เอาแล้วเขาไม่ได้จะปะทะเขาไม่ต้องการปะทะคือถ้าแบบคนมันต้องการปะทะมันคือมันต้องพุ่งเข้าใส่ปะแต่อันนี้คือแฟนบอลอาร์เจนตินาถอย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 ไอ้ที่นี่ก็วิ่งตำรวจนี่ก็วิ่งวิ่งวิ่งไปตีอันเนี้ยมันเป็นการกระทำที่ระยำมากคือพูดกันตามตรงอันนี้มุมมองผมนะมึงอ่ะก็คนบราซิลป่ะตำรวจอ่ะอันนี้พูดกันตามความเป็นจริงนะตำรวจคนบราซิลมันก็ต้องเข้าข้างบราซิลอยู่แล้วมึงก็เลยมาตีแต่ฝั่งกูเพราะฉะนั้นน่ะตำรวจเป็นฝ่ายผิดนะอันนี้สำหรับผมนะเพราะว่าถ้ามึงตีแฟนบอลฝั่งบราซิลด้วยอันเนี้ยผมจะไม่ว่าตรงจุดนี้เพราะว่าอย่างน้อยมึงแฟร์ไงอ่ะมึงตีกันใช่ป่ะมึงเห็นใช่ป่ะไอ้ตัวไหนตีมึงตีสิเอออันนี้ผมเข้าใจแต่อันนี้คืออะไรมึงตีเฉพาะคนที่เขาแบบเป็นแฟนบอลฝั่งอาร์เจนอ่ะอันนี้ไม่ไม่ใช่ทุเรศด้วยอันนี้เลยตำรวจนะครับอันเนี้ยแม่งทุเรศอ่ะถ้าใครเห็นเห็นไหมมีผู้หญิงอ่ะแบบไอ้เขามากันเป็นครอบครัวจนถึงขั้นที่เมสซี่พูดนะว่าตรงนั้นเนี่ยมีแฟนบอลอาร์เจนตินาที่มากันเป็นครอบครัวแล้วตำรวจก็ไปไล่ตีทำไมมึงไม่ไปตีไอ้คนที่ไอ้แฟนบอลอาร์เจนที่มันนิสัยไม่ดีที่มันห้าวๆมึงไม่ไปตีแบบนั้นนะอ่ะมึงควรไปตีคนแบบนั้นสิแต่คนที่เขาไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ยุ่งเหี้ยอะไรเขาก็ไม่สามารถกระโดดลงมาบนสนามได้อ่ะเขาไม่ได้แข็งแรงพอที่จะกระโดดหนีได้อ่ะมึงไปตีคนอย่างนั้นอันนี้ทุเรศนะครับใครเข้าข้างตบาทรงบราซิลแล้วแต่กูจะบอกให้ว่ามึงแม่งไม่มีความเป็นคนเลยถ้ามึงเข้าข้างอ่ะไอการปะทะกันอ่ะแม่งแบบทุเรศอ่ะคุณลองดูคลิปคุณเห็นไหมว่ามีคนแขนหักเลือดออกบาดเจ็บกันกี่รายแฟนบอลบราซิลไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะเนี่ยอย่างในรูปเนี้ยเห็นปะเนี่ยแม่งแย่งไม้มาจากตำรวจเลยแล้วตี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 เนี่ยตำรวจทำไมมึงไม่ห้ามทำไมมึงไม่ไปห้ามอ่ะถามแค่นี้มันมีสิทธิ์มันเป็นตำรวจหรือเปล่ามันไม่ใช่ตำรวจต่อให้มันเป็นสตาฟมันก็ไม่มีสิทธิ์ไปตีแฟนบอลอันนี้คือสิ่งที่มากที่บราซิลทำแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่บราซิลเป็นแบบนี้จะมาบอกว่าที่นี่บราซิลมันเป็นแบบนั้นไม่ใช่ไอ้สากลเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกเนี่ยคุณดูดิพฤติกรรมอ่ะแม่งตีแต่แฟนบอลอาร์เจนแฟนบอลบราซิลมันทะเลาะกับใครมันทะเลาะกับลมเหรอมันก็ทะเลาะกันทั้งคู่อ่ะทำไมมึงไม่ตีทั้งคู่อ่ะเลือกที่จะใช้ความรุนแรงเนี่ยคุณดูดิเด็กมากับพ่อเขาอย่างเงี้ยมึงตีอ่ะทุเรศชิบหายกูอยากแบบอยากชวนตำรวจแก๊งเนี้ยแม่งไปดูบอลที่อาร์เจนตินาสักทีหนึ่งนะแล้วให้โดนแบบนี้บ้างมันจะร้องไหมอ่ะเนี่ยคุณดูดิสีหน้าเขาคือกลัวกันหมดอ่ะไอคนที่โดนตีเนี่ยโอเคไอคนเนี้ยมันกล้ามใหญ่แต่คุณสังเกตปะว่าเขาพยายามเนี่ยเขาถอยนะเขาไม่ได้วิ่งใส่นะเว้ยมันไม่ใช่ทำเกินกว่าเหตุอันนี้มันทำเหี้ยมันคนเหี้ยมันไม่ใช่ตำรวจดีมันตำรวจ คุณดูดิเขาร้องไห้เห็นไหมเขาร้องไห้เขานู่นนี่นะคือเขาไม่ได้อยากปะทะเขาอยากมาดูบอลเขาไม่อยากดูเมสซี่เขาไม่อยากดูแชมป์โลกเขาไม่อยากดูทีมชาติของเขาเขาไม่อยากทะเลาะไอ้คนที่มันมีปัญหามันอยู่ไหนไอ้คนที่มันมีปัญหามึงไม่ไปตีมันนะแล้วถ้าฟีฟ่าแม่งออกกฎมาว่าตำรวจไม่ผิดนะไอ้ฟีฟ่านี่เนี่ยจริงๆมึงต้องให้ตำรวจพวกนี้โดนโดนลงโทษมันเกินไปถ้าสมมุติว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงนั้นล้มแล้วมีเหตุการณ์ถอยถอยถอยเหยียบผู้หญิงคนนั้นตายมึงรับผิดชอบเขายังไงเนี่ยคุณดูดินักเตะอาร์เจนก็พยายามห้ามพยายามอะไรคือแฟนบอลเขาก็ไม่ได้อะไรแล้วนะเห็นปะแม่งเขาพยายามถอยทำกันอะ ว่าจะไม่สบถเยอะ สบถเยอะเลยทีนี้มันเป็นเรื่องที่มันต้องพูดอะว่าแม่งมันทำพฤติกรรมเลวทรามต่ำช้าผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่ามันได้อะนึกออกปะคือแบบผมเข้าใจว่าหน้าที่คุณน่ะคือคือคุณต้องมีคอยห้ามปรามการเกิดเหตุจลาจลแบบนี้ใช่อันนี้ผมเข้าใจเว้ยผมเข้าใจเลยว่าหน้าที่คุณคือต้องทำแบบนั้นมึงไม่แฟร์เลยอะเหตุการณ์มันดูไม่สงบสักทีนะครับ Lionel Messi เนี่ยก็เลยพาทั้งทีมนะครับกลับเข้าไปนั่งรอที่ห้องแต่งตัวนะเพื่อรอให้สถานการณ์มันคลี่คลายประเด็นที่สองอันนี้ผมก็ว่าผมโมโหอีกแล้วประเด็นนี้ครับไอ้คนเก่งไอ้ไอ้คนเก่งนะครับไอ้คนเก่งเรามาพูดถึงไอ้คนเก่งกันก่อนโรดริโก้คือเหตุการณ์เริ่มต้นมันยังไงเนี่ยผมก็ไม่ชัวร์ผมไม่สามารถพูดได้หรอกครับว่ามันเขาพูดอะไรกันทั้งหมดผมไม่สามารถพูดได้แต่เท่าที่ผมรู้นะครับแล้วก็หลายๆสื่อเขาก็พูดมาแบบนั้นนะครับก็มันจะเป็นภาพที่เดอปอเนี่ยกำลังยืนคุยกับโรดริโก้อยู่แล้วเหมือนกำลังว่าจะมีปากเสียงกันเพราะเริ่มที่จะปิดปากคุยกันแล้วเริ่มเหมือนเถียงเริ่มเหมือนพูดนู่นนี่นั่นอะไรกันแล้วนะครับแล้วเมสซี่เนี่ยเห็นสถานการณ์นั้นเมสซี่ด้วยความที่เป็นกัปตันเป็นลูกพี่ก็ต้องวิ่งเข้าไปเพื่อห้ามเข้าไปพูดคุยกับโรดริโก้ในขณะที่เมสซี่กำลังเอื้อมมือไปจับโรดริโก้ทุกทุกคนจะเห็นภาพนะครับเดี๋ยวรอรอภาพแป๊บนึงเห็นปะเมสซี่กำลังพูดคุยอยู่แล้วโรดริโก้หันมาสวนเมสซี่ว่าอันนี้พูดกันตามจริงนะไอ้ที่โรดริโก้ไม่นั่งพูดหรอกว่าพวกคุณเนี่ยขี้ขลาดมันไม่พูดอย่างนี้หรอกมันบอกพวกมึงอะขี้ขลาดพูดใส่หน้าเมสซี่กับเดอปอ มันพูดอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าอ่าทาง ที วาย ซี เขาได้เขาได้แกะคำพูดของทางโรดริโก้ออกมาเมสซี่เนี่ยพาทีมกลับเข้าไปในห้องล็อกเกอร์ไม่พาทีมมาเตะเลย คือเมสซี่เข้ามาเห็นก็มาห้ามแล้วก็โดนสวนแบบนั้นเมสซี่ก็เลย ยังไงฮะเมสซี่ก็เลยพูดไปว่าพวกกูเนี่ยนะขี้ขลาดพวกกูเป็นแชมป์โลกนะเว้ยทำไมพวกกูต้องกลัวมึงด้วยระวังปากมึงไว้หน่อยนี่คือสิ่งที่เมสซี่พูดผมไม่คิดว่าเมสซี่คงพูดสุภาพหรอกจังหวะอย่างเงี้ยก็คงโมโหเหมือนกันก็คงใส่คืนเหมือนกันอะนะครับคือจังหวะที่เมสซี่ไปจับคออ่ะคือมึงไอ้เหี้ยแค่จับคอแบบเฮ้ยน้องใจเย็นประมาณแบบมึงมึงเคยทำกับเพื่อนไหมหรือมึงไม่มีเพื่อนกูยังเคยทำเลย มันไม่ใช่การบีบคอล็อกคออ่ะมันไม่ใช่ ก็คือมันกำลังจะมีปากเสียงเมสซี่ก็เข้ามาพูดคุยว่าเฮ้ยใจเย็นๆอะไรแบบนี้แต่ไอ้ที่นี่แม่งหันมาสวนว่าพวกมึงอะขี้ขลาดประเด็นก็คือที่เมสซี่พาทั้งทีมอ่ะกลับเข้าไปห้องแต่งตัวเพื่อรอสถานการณ์คลี่คลายส่วนโรดริโก้มันหงุดหงิดที่ทำไมว่านักเตะอาร์เจนตินาทำไมไม่ออกมาเตะบอลวะ เออมันเลยมาตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วทำไมไม่ยอมเตะตั้งแต่แรกนู่นนี่นั่นนั่นคืออารมณ์ของแม่งนะครับส่วนใครที่ไม่พอใจผมแนะนำนะครับให้ไปดูมวยปั้มที่ซาอุ นะไอ้ที่กอดคอล็อกคอเขาหรือจังหวะที่ไปเตะหวดโชต้าที่เจอลิเวอร์พูลอ่ะเออไปดูอย่างนั้นอันนั้นเป็นเป็นแบบการแข่งขันที่ใสสะอาดมึงไปดูแบบนั้นมึงไม่ต้องมาดูไอ้ฟุตบอลสกปรกแบบที่เมสซี่ดูหรอกมึงไปดูแบบนั้นดีกว่าไปดูมวยปั้มเออไอ้ที่ล็อกคอเขาอย่างเงี้ย เออแล้วก็ทุ่มเนี่ยเอออะไรเงี้ยแล้วก็ไปเตะบอลไอ้อัดท้องโชต้าอะไรนั่นน่ะไปดูอย่างนั้นมึงไม่สมควรมาดูบอลอย่างนี้หรอกมึงต้องดูบอลแบบใสสะอาดเออไปดูอย่างนั้นดีกว่าอย่ามาดูตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องมาฟังกูมึงไปดูตรงนู้นเลยที่ซาอุมีให้ดูเยอะแยะเนี่ยล่าสุดเห็นว่าได้รางวัลดูไบดอด้วยยินดีด้วยก็ไม่รู้ได้จากเพราะอะไรเหมือนกันเออก็ก็ยินดีด้วยขอบคุณมาก ที่เข้ามาดูแต่ว่าไม่ต้องมาดูแล้วไปดูตรงนู้นไปดูตรงนู้นน่ะเออ โอ้ยสนุกตรงนู้นน่ะ บอลใสสะอาด คือ อันนี้ความคิดเห็นผมนะ ตั้งแต่อาเจนขี้ขลาดคือการที่ต้องเตะช้าเพราะแฟนบอลกับตำรวจประประเทศมึงอะตำรวจบราซิลประเทศมึงไม่ใช่เหรอคือแบบผมไม่เข้าใจว่าโรดริโก้อะมึงทำตัวแบบไม่เข้าใจอยู่ๆก็ไม่เข้าใจ เฮ้ยฉันสงสัย อ่ะถึงไหนแล้วครับ <laughs> ผมพูดเลยว่าผมรู้สึกแบบนี้จริงๆนะว่ามันขี้ขลาดที่อะไรวะมันขี้ขลาดตรงไหนกับการที่นักเตะอาร์เจนติน่าเลือกที่จะกลับเข้าไปเพื่อรอให้สถานการณ์มันคลี่คลายใช่ป่ะการที่ต้องเตะช้าเนี่ยเพราะว่าแฟนบอลและตำรวจของประเทศบราซิลไม่ใช่หรอที่ไปหวดใส่แฟนบอลน่ะเออนี่มันคือเหตุผลไม่ใช่หรอคือผมงงว่า โรดริโก้อยู่ๆมึงก็กลายเป็นคนที่ไม่เข้าใจเหตุผลอะไรเลยเหรออยู่ๆมึงไม่เข้าใจเหรอว่าทำไมนักเตะอาร์เจนติน่าเขาทำแบบนั้นมึงคิดว่าการที่เขาเลือกที่จะกลับไปอ่ะเลือกที่จะ walk out ออกไปอ่ะมันเป็นการขี้ขลาดเหรอมึงคิดว่านักเตะอาร์เจนเขากลัวมึงเหรอกูถามจริงก็จะกลัวเหี้ยอะไรเนย์มาร์ก็ไม่อยู่วินิซิอุสก็ไม่อยู่ตัวหลักๆตัวแบกไม่อยู่กลัวเหี้ยอะไรเขาจะมากลัวมึงทำไมคือผมงงมากว่าโรดริโก้อ่ะมึงจะมาหลับตาข้างนึงทำไมไอเวนกูอยู่ไทยนี่กูยังรู้เลยว่าเหตุผลทำไมนักเตะอาร์เจนเขาถึงกลับเข้าไปอ่ะเพราะเขาไม่อยากเตะ ไม่เหี้ยมึงไปตีแฟนบอลเขาอันนี้มันเป็นเรื่องง่ายๆโรดริโก้มึงไม่รู้เรื่องนี้เลยเหรอมึงเป็นใครเนี่ยมึงไม่ศึกษาข้อมูลเหี้ยอะไรเหรออยู่ๆมึงมาบอกว่านักเตะอาร์เจนน่ะเป็นนู่นนี่นั่นทุย โง่อะมึงอ่ะโคตรโง่เลยนะถ้าไม่เข้าใจอ่ะโง่จริงอันนี้ก่อนพูดนิดนึงนะก่อนที่มึงจะปากเก่งนะโรดริโก้ โอ้โหเฮ้ยเอ้ยผมคิดหนักเลยผมอุตส่าห์ไปทำคลิปมาผมไม่รู้จะเปิดได้ไหม <laughs> เดี๋ยวนะคือคือผมอะไปเตรียมจังหวะโรดริโก้มาเอ้ยผมเปิดได้ปะเนี่ยคือผมเตรียมคลิปมาเว้ย เฮ้ย <laughs> เปิดให้ดูแป๊บหนึ่งได้ปะ คือผมกลัวโดนลิขสิทธิ์อีกไง ให้ให้ดูให้ดูอีกนิดนึง เฮ้ย คือแม่งยาวเป็นหนึ่งนาทีเดี๋ยวไปดูใน Facebook แล้วกันเดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ใน Facebook แล้วกันเป็นจังหวะโรดริโก้ในเกมนะครับที่โรดริโก้เล่นในเกมเนี่ยที่เจอกับอาร์เจนเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลงไว้ใน Facebook แล้วกันใครที่ติดตามเพจผมก็ไปรอดูในนั้นก่อนที่มึงจะมาปากดีใส่เมสซี่หรือปากดีใส่นักเตะอาร์เจนน่ะมึงควรทำผลงานของมึงให้ดีก่อนไหมเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับเราไปดูสถิติคนเก่งกันนิดนึงเดี๋ยวเปิดหน้าดูนึงฮะ เราไปดูสถิติคนเก่งกันหน่อยนะครับไปดูสถิติคนเก่งอย่างโรดริโก้ซะหน่อยนะครับในทีมชาตินะฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยที่อาร์เจนตินาได้แชมป์โลกอ่ะฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเล่นไปห้านัดนะครับ ทำไปหนึ่งแอสซิสต์ โอ้เก่งเก่งจัดๆอะทำไปหนึ่งแอสซิสต์นะฮะแล้วก็ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปีนี้เนี่ยเนี่ยไอที่แข่งกันมาเนี่ยนะครับหกนัดนะครับยิงไปสองประตูเก่งจริง โหลุกเลยเก่งแบบไม่รู้จะเก่งไงผมว่าต้องมีรางวัลบอลลงดอร์นะฮะปีนี้ได้บอลลงดอร์แน่นอนนะครับแล้วก็ไปดูผลงานในสโมสรกันหน่อยนะครับว่าคนเก่งของเราเนี่ยทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะผลงานของโรดริโก้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสี่ ในสีเสื้อของเรอัลมาดริดเนี่ยที่ลงเล่นไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนัด ยิงไปกี่ประตูครับลองเดามาหน่อยครับลองตอบผมให้ชื่นใจหน่อยคนเก่งระดับนี้เนี่ยต้องยิงเท่าไหร่ครับลองพูดให้ผมฟังหน่อยสิเอ้าหนึ่งหมื่นประตูสามร้อยประตูอุ้ย อีกนิดนึงอีกนิดนึงเก่งขนาดนี้เก้าสิบเก้าประตูอุ้ยอีกนิดนึงยี่สิบสามเฮ้ยเก้าสิบเก้าอ๋อตอนซ้อมโถ่ <laughs> ไม่ใช่โรดริโก้เดกินนะครับโรดิโก้โรดิโก้นะครับอยู่เรอัลเหรอไม่คุ้นหน้าอุ้ย แรงนะคุณจะบอกว่าเขาไม่มีตัวตนที่มาดริดเหรอ เจ็ดสิบห้า สิบเอ็ดเฮ้ยดูถูกกันไป สวัสดีครับ ลบหนึ่งเฮ้ยบ้า ให้ เค ดี บี เออใช่เป็นแฟนคลับไม่ใช่เหรอ อ่ะแฟนคลับลองตอบผมมาหน่อยว่าโรดริโก้ยิงไปกี่ประตูครับ เร็วๆตอบหน่อยดิ แม้ทีงี้มึงหายเลยอ่ะผมเฉลยให้นะครับ โรดริโก้ ลงเล่นให้เรอัลมาดริดไปหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนัดนะครับยิงไปสิบเก้าประ สิบเก้าประตูยี่สิบเอ็ดแอสซิสต์นะครับนี่คือเบอร์สิบบราซิลนะฮะถือว่าสุดยอดนะครับรวมหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนัดเนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูไปทั้งหมดสี่สิบประตูโอ้โหที่เก่งเก่งจัด เก่งจริงนะครับอันนี้ต้องยอมรับว่าสี่มีผลอ่า goal and assist เนี่ยรวมกันสี่สิบประตูถือว่าสุดยอดนะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนัดกองหน้าตัวท็อปฉายาเขาเรียกอะไรอะเนย์มาร์คนต่อไปนะครับเนย์มาร์คนต่อไปนี่หลุดพ้นจากเนย์มาร์เรียบร้อยนะครับเชิดชูหลายคนเชิดชูเนี่ยก็สิบเก้าประตูยี่สิบเอ็ดแอสซิสต์นะครับโอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนัดสบายเก่งอนาคตมีหมื่นอ่ะมีหมื่นประตูอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงผลงานไอ้ขี้ขลาดเมสซี่กันหน่อย ว่าคนไอ้แบบขี้ขลาดแบบเมสซี่เนี่ย ตอนอายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ปี ตอนเมสซี่อายุ สิบเจ็ด นะครับตอนที่เริ่มเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เนี่ย สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ผมต่อให้เพราะเมสซี่เนี่ยอายุอายุเยอะแล้วนะครับให้เมสซี่ต่อให้โรดริโก้สักหนึ่งปีแล้วกันเอาแค่ห้าปีพอว่าเมสซี่เนี่ยทำผลงานไปกี่ประตูนะครับ เริ่มกันที่ทีมชาตินะครับอันนี้ต่อให้อย่างหนึ่ง คือจะนับผลงานเฉพาะเมสซี่เนี่ยในทีมชาติกับในโคปานะครับในบอลกระชับมิตรเนี่ยไม่นับไม่เอาในบอลโลก สองพันหก นะครับเมสซี่ลงเล่นไปทั้งหมดสามนัดเนี่ยเมสซี่ทำไปหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์โคตรน้อยอ่ะโคตรน้อยครับ แล้วในโคปาเนี่ยเมสซี่หกนัดนะครับเป็นรองแชมป์นะปีนั้นแพ้ให้กับบราซิลนี่แหละแต่ไม่มีโรดริโก้แข่งนะโรดริโก้ยังไม่อ่าเพิ่งเกิดมา ห้าปีมั้งตอนนั้นโรดริโก้เพิ่งห้าขวบนะเมสซี่ลงเตะแล้วอ่าเมสซี่เนี่ยเล่นในโคปาหกนัดนะครับเป็นดาวรุ่งนะตอนนั้นนะสองประตูหนึ่งแอสซิสต์ รวมทั้งหมดเก้านัดนะครับรวมบอลโลกด้วยรวมโคปาด้วยเก้านัดเนี่ยเมสซี่ทำไปสามประตูสองแอสซิสต์นะครับเนี่ย กระจอกเมสซี่กระจอกมากคือคือนี่ต่อให้นะอ่ะทีนี้มาดูในสโมสรครับอย่างที่ผมบอกว่า ผมเอาแค่ห้าปี ตอนที่เมสซี่เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสี่ ถึง สองพันแปด นะครับเมสซี่เนี่ยลงเล่นให้กับสโมสรไปทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนัดนะครับยิงไปแปดสิบประตูสี่สิบสามแอสซิสต์นะครับเท่ากับว่าเมสซี่เนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสามประตูนะครับเรียกได้ว่าคนละชั้นครับ คนละชั้นเลยฮะก็พูดง่ายๆนะครับว่าโรดริโก้เนี่ยเป็นได้แค่เงาของเนย์มาร์นะครับไม่มีวันหลุดพ้นเนย์มาร์แน่นอนนะครับถ้ายังเป็นแบบนี้เนาะก็ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเบอร์สิบเนี่ยที่ได้มาจากการที่เนย์มาร์บาดเจ็บไม่ได้มาจากการที่เขาเลือกเนี่ยก็เป็นได้แค่เงานะครับคุณก็อยู่แค่ในเงาต่อไปนะไอคนเก่งนะส่วนพวกขี้ขลาดแบบแบบพวกผมอะคนที่ผมชอบแบบเป็นคนขี้ขลาดไงเออเห็นเขาแบบโดนตีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็พาทีมเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ให้แฟนบอลเขาไม่โดนไปมากกว่านี้เออพวกเขาก็ขี้ขลาดเนี่ยเขาก็ไม่อยากไปต่อยถ้าเมสซี่แบบไม่ขี้ขลาดเมสซี่คงขึ้นไปต่อยแล้วถูกปะเมสซี่ก็ต้องขึ้นไปต่อยเดอะปอต้องขึ้นไปต่อยแล้วเออต้องไปต่อยกับตำรวจแล้วใช่ไหมเออก็พวกตั้งแต่เจนมันขี้ขลาดไงก็เนี่ยก็เอาผลงานเมสซี่มาให้ดูนะครับในสโมสรเนี่ยอืมก็แค่นั้นน่ะ แปดสิบประตูสี่สิบสามแอสซิสต์อ่ะนะครับเมสซี่นะอืมสิบ สิบหก สิบเจ็ดนะครับความจริงมีคลิปเมสซี่มาให้ดูด้วยแต่ เข็ดแล้วเมื่อกี้โดนไปรอบนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เพราะฉะนั้นก็ไม่เปิดดีกว่า เนี่ยไม่เปิดดีกว่าเพราะว่าโดนไปรอบนึงอย่างเงี้ยก็ต้องรู้ตัวนะครับว่าไม่ควรเปิดนะครับก็ตามนั้นนะฮะก็ก็ก็ใช่ครับก็นะ ไม่ไม่ คนเก่ง คนเก่งโรดริโก้ เก่งจริงครับเก่งกว่าเมสซี่เขาเป็น อ่าใช่ครับเขาเป็นหัวหน้า ก็ยอมรับอ่ะเขาคนเก่งก็ต้องยอม นะครับร้อยกว่านัดอ่ะยิงไปตั้งสิบเก้าประตูโหโหดจัดนะครับอ่ะมีมีแฮตทริกด้วยนะใน ยู ซี แอล ใช่ไหมที่ไปแฮตทริกอ่ะแฮตทริกใส่ทีมอะไรนะ บอกผมหน่อยดิแฮตทริกใส่ทีมอะไรยิ่งพูดยิ่งขำนะครับ น่าสมเพชนะคือไม่ได้จะอะไรนะครับคือไม่ได้จะแบบว่าคือคือพูดตามตรงว่าผมจงใจกวนส้นตีนอะแต่ว่าแบบ อันนี้พูดตรงๆว่าปากอะ เก่งอะเข้าใจแต่ช่วยฝีมือเก่งให้เหมือนปากด้วยในเกมนะใครที่ดูในเกมนะครับเลี้ยงบอลเนี่ยโดนสกัดตลอดไม่ผ่านนะครับกิ้งหัวเข้ามัมนะครับมีจังหวะหนึ่งที่แบบว่าจะล็อกหลบใช่ไหมจะลากเลื้อยไปสุดท้ายบอลออกข้าง จะโชว์เฟี้ยวไงจะโชว์ skill ห้าดาวแบบถ้าเป็นเกมฟีฟ่าออนไลน์หรือแบบอะไรเงี้ยคือ skill ห้าดาวอ่ะใช่ป่ะ เป็นอะไรเนย์มาร์คนต่อไปอ่ะสับขา จะหลอกเขาบอลออกข้าง สุดยอดนี่ถ้ากูไม่กลัวลิขสิทธิ์นี่กูเปิดให้ดูแล้วนะคนเก่งอ่ะอืมเก่งจริงนะครับเก่งจริงอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็รบกวนนะครับพิมพ์สรรเสริญ โรดรีโก้ซะหน่อยนะครับสิบเอ็ดนะครับพิมพ์เลขสิบเอ็ดให้หน่อยนะเพราะว่าเบอร์จริงเขาสิบเอ็ดนะเพราะว่าที่เขาได้มาใส่เบอร์สิบเนี่ยเพราะเนย์มาร์เจ็บนะครับถ้าเนย์มาร์ไม่เจ็บเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้ใส่ครับช่วงนี้ ก็ก็ก็อาจจะได้ใส่สักวันนึงอ่ะก็จนกว่าเนย์มาร์จะ retire นะครับอืมก็ถ้าเนย์มาร์ไม่ retire ก็ไม่ได้ใส่เผลอๆราฟินญาขึ้นมาแย่งไม่รู้เหมือนกัน อืมก็ก็ก็สมอ่ะเห็นไหมสิบปะทะสิบเห็นไหม นะเขาระดับเดียวกับเมสซี่ใช่ป่ะเพราะเขาเบอร์สิบเขาต้องมาปะทะกันใช่ป่ะ เออมันก็ต้องอย่างนั้นแหละเอ่อโรดริโก้เก่งกว่าเมสซี่แสดงว่าเก่งกว่าพี่โดสิอุ้ยแรงนะ คุณตังคุณแรงนะ คุณพูดอย่างนี้ได้ไง เดี๋ยวผมก็พาไปดูมวยปล้ำหรอก <laughs> แหม จะว่าไปคุณ เอส เจ เนี่ย donate ให้ผมเยอะนะครับแต่ไม่สมัคร member เนี่ย ยี่สิบบาทเลยนะคุณ เอส เจ <laughs> ขายของขายของ <laughs> เออนะครับอ่า เค ดี บี สิบอ่าโอเคสิบเก้าเฮ้ย ไปพิมพ์เลขสิบเก้าทำไมผลงานเขาดี assist เยอะนะตั้งยี่สิบเอ็ด ตั้งยี่สิบเอ็ดนะ ไม่ธรรมดานะครับอืมผมไปดูมาแล้วไปดูไอ้จะประตูจังหวะยิงอะไรเงี้ยที่ assist ก็คือสวยนะอันนี้ยอมรับว่าสวยคือตอกส้นอะไรเงี้ยตอกส้นให้คาริมเบนเซม่ายิงอะไรเงี้ยก็สวยดีครับสวยดี แต่ก็ร้อยยี่สิบกว่านัดอ่ะก็ได้แค่นี้ก็ก็สุดยอดแหละเก่งแหละเก่งปากแจ๋วดีชอบนะครับชอบนักเตะปากแจ๋วๆผมอ่ะ อืมปากแจ๋วจริงนะครับแต่ฝีมือไม่ได้เรื่องนะนัดล่าสุดเนี่ยไม่ได้เรื่องนะครับเล่นไม่ดี ชอบจริงๆเลยว่ะ อีเซ็งเซ็งว่ะเตรียมคลิปมาเยอะแยะเลยอ่ะไม่ได้สามารถเปิดดูไอ้ลองเปิดดูสิ ฮะเนี่ย ลองดูคลิปเมสซี่หน่อยอันแน่ให้ดูนิดเดียวไม่โดนหรอกอย่าโดนเลยโหพี่ ผมเสียไปสี่ร้อยแล้วเมื่อกี้คุณคุณเอเจอุตส่าห์ donate ให้ผมโดนนะผมเปิดดูแป๊บนึงนะ อันแน่ไม่โดนนะฮะอ่ะ